กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปากันเบิดกันสุคู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับวันนี้ก็มาพบกับพ่อกับบ่าวเก้าตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทาง อ่าเฮือนสาวเทีองพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปหาทางบ่าวเก้าไปขอเหือขอแห้งพี่น้องเนาะก็ขอเหือขอแห้งทางบ้านทางเมืองนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็มาเพิ่นก็เพิ่นก็ม้างเฮือนเพิ่นก็เพิ่นก็สิมาอ่าปลุกเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็ทางทีมงานเฮาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกกันกุลุกกุกกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ แทกเบิ่งหยังก็ตะลับหมองตะแม็กกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ลายยายห้างเพื่อเป็นเพื่อเป็นบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเนาะว่าก็ก็เว้าข้างๆกับข้าอยู่พี่น้องเอ้ย
มันยังดังย้อน
ไปทักทายสบายดีทางทีมงานกันเลยพี่น้องไปกันเลย
ยังแท้อยู่ว่าดีนี่ดาวนะ
อ่าตัวผู้กลับมาเพิ่นกำลังขุดกันควนอยู่กุ้มๆพี่น้องเอ้ย ตะเวนก็ส่อง อ่ะส่องหน้าส่องตาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
เราจะขุดแบบนี้ได้
อ่าตัวทางทีมงานเฮาก็
อ่าคือ
หลายพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย
ให้มันอยู่กลางคือเด้อขีดเด้อ
ขวดไปกินขวดน้ำหวานมันก็หมดเขาแล้วล่ะ
กลางมันอยู่กลางคือเด้อขีดเด้อ เอาแย่งไปตองเลยนะ
เพิ่นกำลังแทกกำลังเคิงเฮือนกันอยู่พี่น้องเอ้ย
คือเด้อ
มันมีได้สั่งแม่นเมื่อคืนมันเป็น
เออสไลด์คือใส่ลูกมันเครื่องเครื่องเครื่องไม้อันนี้
มันเสียจากเขาได้เฮ็ด
อ่าสบายดีเด้ออ้ายสบายดีเด้อ อ่าสบายดีพ่อน้องพลอยโดยทางพ่อน้องพลอยเพิ่นก็มาซอยกันพี่น้องเอ้ย อ่า มาซอยกันพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่
กูทายกูแล้วหาช่องมันมึงยัง
ผู้ ทางทีมงานอ่าหัวหน้าทีมงานผู้พี่น้องเนาะเพิ่นก็
ใหญ่บ่อยู่เขา
<laughs> พ่อใหญ่บ้าน
ไปในบ้าน
เพิ่นพาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางตาพ่อเพิ่นก็
แรกบ่คือ
พากันลูกพาลูกพาหลานเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่ตัวไหน
ไม่ใช่ละแม่
อ่าสบายดีเด้อพ่อ เพิ่นก็ค่าเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
มันอันนี้แม่ คือว่าผมอ้าวผมก็คือบ่ถือไง
มึงอย่ายางไว้ได้เสียไว้มึงเหยียบตะปูได้
นั่นเนาะเป็น
<laughs> สบายดีผัวสะเทียงสบายดีโดย
ปูได้ขวดยังแมวมึงน่ะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
พวกก็มาเป็นสั่งรอบนี้เนาะมาเนี่ยเนาะ
ว่าเป็นสร้างรอบนี้ <laughs> สร้างจำเป็น
เป็น มันก็ต้องเป็นเลย เป่าแค้นมึงยังเป็นพันมึงเคยเป็นมึงก็เป็น
เป็นกันแล้วลูกหลานกูใช่เป็นหมดทุกคนในบ้านเนี่ย
บ่ให้มันสืบให้แน่แต่ละคนเป่าแค้นฮะ
เจ้าเฮ็ดแต่คนบ่จะคือ เป็นช่างแล้ว
กูฝันว่าอีกปีหน้าเนี่ยมึงสิไปนะ
เออเจ้าเฮ็ดได้เจ้าเฮ็ดนะคนมันมาเฮ็ดบ่ถึกแล้วนี่
ต้องหามีคนสืบให้ได้แค้นคืนนะ
กูกำลังสอบซะแหละบ้านนาเด้นี่
อ่ะทางว่าก็ก็ขออนุญาตอ่าตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าทางว่าก็สิได้ไปซอยเวียกทางเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เท่าไรเนี่ยนะ
โอ้สร้างเฮาก็เปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนสร้างแทกบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ยากแล้วแต่
อ่าสร้างเฮาก็สร้างจำเป็นเฮาก็แทกลงหน้าลงหลังกันอยู่พี่น้องเอ้ย
เรื่องล้ำเลยกูบ่จะปล่อยหมกลง ยูทูบซื่อ
หลายอยู่เลยหลายนี่มึงลำมันหลายความลำน่ะ
แล้วมันมืดแจงก็สเกะก็กุศลาม
ดีเดียวแล้ว
ลำยังไม่ได้ได้มาลำนะ
อ้าวบ่ได้วะ
ยุบแล้ว
เป็นได
อ้าวตะกี้ว่า ว่าลานก็พร้อมกันว่าสองห้าเลยสองห้าแล้วกูจะไปว่ากันก่อนไปแล้วแล้วเขาว่าเขาเสียตู้แล้ว
ว้าว ขุด
เออเดี๋ยวตู้
ขุดแล้วบ่อ้ายบ่ได้
มันคันว่าแจกน่ะมันต้องล้ำ
เบิ่งดินนี่นะมันกลาย
เขาก็ว่าอยู่ว่าลำเขาว่ามัน
ขยายจะออกจักหน่อย
คอนมันตกพุ่นล่ะ
ไม่นั่นน่ะ มันไผก็อยากเสียได้คันเมาแล้วอยู่ตู้นั่นหมด
อ้าวแนวมันนะ
บ้านนี้จะตู้นั่นมันมีแต่วัยรุ่น
นี่นะมาเบิ่งนี่
คันเมาหลายเขาก็เมื่อ
เสานี่เอาเสาไปตั้ง
คันละวงนี่เฮาก็บ่มักปานใดเฮา
มันตัวนี้ก็แม่นอยู่ครับมันรำคาญนะผู้ป้องกันในกับนี้
เสานี่มันบ่ได้ตั้งได้ขุดลง
อืม
เพียงแอวนี่ชื่อได้อันนั้นน่ะตู้บ่แม่นเฮือน
อันนี้เขาอยู่ในวงผู้เฒ่านั่น
ยันยันอยู่เนาะ
แท้
อ๋อเงี้ยเงี้ย
สองคันนี่บ่ได้หนีไปไส
บ่จัดอีกเขายัง
ขุดบนได้ขุดบนได้
เห็นว่าไฟไหม้เฮือนว่านี่เขายังโฮม
บอกเด้อ
มันเจ๋งก็เซ็งแน่นอนว่าหมอลำ
ขุดลงมัน
เนี่ยหัวโลลานนะเขาว่าญาติ เฮ้ยเจ้ามาเป่าแค้นมาคืออีหล่าว่าเลย
ไปฮะ
คันลูกมาเป่าแค้นแล้วสิบุมือเอาแต่ปากสองว่ายาแล้วเขาว่าแห้งดีกูแห้งวะ กูแห้งดีครับ
มาเบิ่งดูตัวนี้ฮะ
ฮะ
ผู้เพิ่นกระทั่งหมอแคนเพิ่นเป่าแคนเป็นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
พอมันวิดบ่คอนมันนี่นะ
เป็นไหน
ผู้ทางหมอแคนเพิ่นก็เป่าเป็น
มาตัวนี้พูดขยับเข้า
ยังไม่ได้ถือแค้นมาอะไร
บ่ท่าพ่อ
กันเบิ่งน้ำเขานี่
บ่ได้เอาแคนมาบ่
ว่าเออกำลังจะหน่อยสิมาจัดการให้
ขยับเขาอีกก็ได้มันติดแดนโพด
บ่ได้เอามาโซ่เนาะ
เด้อยังว่า
เออจะหน่อย
มันก็บ่งาม
ยันคอน
มาโซ่
จะได้พอจะปลูกหันปลูก
จะหน่อยจะหน่อยเราตา
พี่น้องเอ้ย
ถ้ามันเที่ยวได้แน่
ตาตาตา ไม่
เออ
เห็นบ่
ต้องห่วง
มันหนีไปได้นี่
ผู้นี้ขยับออกไปพุ่น
เงินแสนมึงก็พอนั่งนั่นลงไปกู
อันนี้มันใกล้โพด
พอพอคือหมูแคนก้อยบ้านโคกเลยหมูแคนก้อยบ้านโคกเลยออกมาตัวเองเขียนก็ไปว่าขอฟังแน่รับบ้านชอกเป่าบ้านชอกแล้วโอ้ยเก่งว่าอันนี้บ่
คอนมันตกดินแล้ว พุดเลย ก็ยังบอกอีก
เป่ามันชอบเราเต้
จะขอเฮียนน้ำแล้วเองว่า
ย้ำขึ้นมาอีกเฮ้ยสาร
ก็ได้เข้าตำราโอ้
ย้ำขึ้นมาอีกเฮือนนี่
ฮะ
มันติดแดนโพด บ่มีทางหดสิเบียดไปบ่เฮ็ดหัวหั่น
ก็ติดแดนแล้วก็เอาอันนี้มาเลยแล้วนี่
เออย้ำขึ้นไปจังหน่อย
นี่ ฮะ
ย้ำไม่ขึ้นไปจังหน่อย
เออเนี่ย
บ่ได้แล้ว
เออ
มันเกี้ยมันคุดแล้วตัวนี้นี่นี่
เบิ่งน้ำกันนี่แหละ
นี่ ตัวไหนมาเนี่ยเอาแบบไหน
บ่ย้ำขึ้นไปจากแดนจังหน่อยมันเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวให้เฮ็ดหัวได้มานี่
บ่ดึงเข้ามาดึงเข้ามาพี่
เอาเสานี่
เมื่ออะไรเฮ็ด
เออหันยับมาพี่
บ่เฮ็ดหัวบ่ได้เพราะว่ายามนั้นจะเอางัวมาปล่อย
โอ้
ดึงเข้ามา
ไปห้ามไปดิ
เอาได้พี่น้องเอ้ยซอยกันได้
โอ้ย
เออซอยกันซอยกันมันได้ยับมาอีกเลยได้บาทนี่พอได้
เออย้ำย้ำขึ้นมาจังหน่อย
เออยับมาเพียได้ลูกเอ้ยไปบาทนี่
ย้ำขึ้นมา
บ่ยับไกลปานใดนาน
โอ้ยสู้จะได้แค่ไม่ครับ
ทำนี่ละบ่เทกไม่เด้อก็ใช้แบบเก่าเลย พ่อบ่ทำนี่
เออได้แล้ว
มันเอา
จะเปิดเพลงดังเลยได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ฮะ จักเสาก็
เจ้าละ
มึงสิตั้งเบิดเก่าเสาบ่
เลือกเอาแหละเลือกเอาหกเจ้า
ตั้งหกเสาเนาะเออเอาตั้งหกเสาพอได้อยู่ก่อน
เออ นั่นแหละ
เอาหกเสาพออยู่ก่อน
แล้วเขาก็ออกเองเนาะ
คันว่าบ่นะเขาก็เฮ็ดนั่นก็ได้นะ เออเออเออ
ดิ้นลงไว้ไม่ดิ้นลง
เออ
อย่ามัน แล้วเขาก็จับ
โอ้ทำพี่ปอบย้ายบ้านมาใหม่นี่นะ
มันวันที่ปอบอยู่เลย
โยมมาพร้อมมาพร้อมปุ๊บพร้อมปุ๊บพร้อม
โอ้ยกู คอยมาตะกี้เด้ในบ้านคอยยังนอนอุ้มน้ำคลองยังเบิดกระเป๋าเป็นเท่าไรหน่วยพวกไม่เห็นว่าคอยจะไม่ได้ลูกไม่ได้เมีย
ปอบยาย ย้ายบ้านมาใหม่
กระหวางเลยกระสอบปุ๋ยสอบเดียวแบกเอาเหาะเอาเหาะลงรถ
ในบ้านหัวเฮือนกูมือนี่ยังบอกกระสอบปูเอากระสอบป่านน่ะมาปูนอนตู้
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ใส่นะแม่ทางนั้นนั่น
เต็ด
ทางนั้นน่ะใส่นะแม่
อะไร
พิษมันเจ้าไรนั่นน่ะ เอาไปตีได้ผู้น้อยตีผู้
เอาแล้วว่าในนั้นว่าซะดีนี่
หัวละล้าน
เอา
จะตีผู้หัวละล้านเลยไหน
เออ
ไปไป
คือแล้วบ่บองขีดแล้วนะ
เออคักแน่เลย
เอาไม้ไม้
เอาเข้าไปมันขีดแม่ลูก เออเออมันอยู่กลางเออ
ไม้ตักให้มันได้คุ้มซะก่อน
เออมาแล้วเอาลักตอกไปต้นมันอยู่กลางเลยนี่ตามตะเก้านะว่ะ
เพราะมันมันบ่บิดบ่ ง่วงมานี่บ่ ง่วงมานี่บ่
เดี๋ยวคุดในกลางอันนี้ไหนมาเอานี่ตอกไม้เอาไม้ตอกไปนี่ ตัวนี้คือการเอาไม้ตอกไว้นี่ตอกกลางนี่อันนี้คือการสู้เอาไม้แล้วตอกตอกแล้ว
อย่ามา มันสิง่วงเลยเอออย่ามา
ตั้งโลด ฮะ
ต่ำแม่
โอ้ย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 
ฮะ
พุดบ้านี่
โอ้ยโอ้ย
คุยกันเลยคุยเลยป่ะ
โอ้ย
ปั๊บปั๊บเอาเนาะปั๊บมันเพียงเนาะ
เออเออ
ทางว่าก็ค่ายเทือนอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็
มันเชือก
จำจำเป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาหาแล้วก็ได้
ว่าเฮ็ดแล้ว
ธรรมดาแต่เก่านะอีพ่อพาเห็ดดึงยั่วให้มันละเอียดก่อนเลย
ใจ มันเฮ็ดแบบ
นี่ลักมาตอกนี่บ้านตอกอยู่กลางนี่มาเอานี่ตอก
โอ้ฉันก็เอาวางแล้ววางแล้วก็ยกขึ้นเป็นหวีแล้ว
ตอกแล้วหุบออกแล้วพุด ได้
ลายมาชิมเลยคุด
คุณหมดนะ
คุณบ่บ่ก็ก็บ่
ตัดแจนี่ป่ะ
ขุดบ่เลิกก็ได้บ่บ่
ยวงคนมันยังหาเชือกคน
บ่นั่นแหละบ่บ่บ่พาจะพาก้าวก้าวก้าว
เชือกแมบเพิ่นนี่เลยอยู่ไสน่ะ
บ่พาขุด
เด้เด้เด้แมบยาวนั่นน่ะ
เอาประกอบเลย
ประกอบเลยป่ะ
ฮะ
ประกอบเลยเขาว่าตั้งเลย
ตั้ง
ตั้งบ่
มันต่ำ
ตั้งเลยตั้งเมื่อตั้ง
นะ
แล้วคนก็จะ
เออ
ตีแล้วตั้งเลย
ตั้งรถแล้วก็ปั๊บปั๊บพื้นเอามิแต่ว่างว่างใหม่นี่ใส่รถ
แม่นแม่นแม่น
โอเคโอเค
ว่างใหม่เขาเป็นวีเป็นวีรถ
คันว่านั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
เคียงนั่นอยู่เฮือนเราก็มีเคียงน่ะ
ฮะ
แบบบ่ตั้งเลยแบบบ่คุดเลยพี่น้องเอ้ยตั้งเอาเพิ่นว่า
ประกอบก่อนแล้วจะว่าเรื่องเกียง
เออเคียงมี
มันจะยกขึ้นจะไม่ยกไป
มีข้าววัน เคียงในเฮือนน่ะเคียงดินน่ะเด้
ไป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 เอา
อยู่ห่มม่วงน่ะ
ประกอบเลยเอาไปประกอบเลย
มีกองมาประกอบด้วยแล้ว
เอาประกอบเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ เพิ่นว่าเอาประกอบกันเลยพี่น้องเอ้ย
ไปพักแท้ก่อน ว่านั่นก็ห้อยให้
ผู้เพิ่นก็กำลังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยทางว่าก็เป็นวัดนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นวัดที่กิจการแน่พี่น้องเอ้ย
เอาสลับกันนะ
เสาตัวนี้ว่าเอาไปว่าตัวนี้ก็ได้
เราเอาสลับกันยกตัวใหญ่
นี่นะตัวใหญ่นี่นะ
ฮะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยนะ
ตัวใหญ่ไปทางนั้นผมปะ
อ๋อใหญ่ตัวใหญ่บ่ใช่สลับ
เป็นบ่
ตัวใหญ่ไปทางกัน
ห้ามเอาห้ามเอาบ่แบกได้
เบาก็ได้
เออตื่นกันนะห้ามเอามาต่อยกันเนาะห้ามเอามา
เอา
นี่ก็แม่นละไว้แน่
ไปปะไป
นี่ก็แม่นบ่มาห้ามเอามา
เอา เอาตัวพี่น้องเอ้ย
ห้ามเอาได้ไปแบก
สองคนเราไปเลย ระวัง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 คอยคอยคอยใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
เอาไม้ออกก่อนไม้ไม้เต็มเส้นออกก่อน
ตีกลางแล้วก็
ไหวบ่เฮานี่
เอาขึ้นเลยเอาก็ทำ
ออกก่อน
ห้ามไป
บอกกันนะ
โน่นเลยมันก็ลายพวกก็ได้เลย
บอกกันบอกกัน วางวาง
ทางไหน
อ่า
ซุ่มบอกเลยตัวเดียวนี่เลย
ลองตะปงตะปูเด้อ
เออแมนแมนแมน
หามเสามาทางพี่พี่น้อย มาประกอบอยู่พี่พี่เลยพี่น้อย
ใกล้กันพี่นะเอา
โอ้แดดทางพี่กับมืดๆเนี่ยพี่น้อย ทางว่าก็สีใหญ่มุมกล้องเอาพี่ก็
มองไหน เออ
เออ
นี่เสโรดเบิ่งข้อสองมันมันจะไปทางไหนเท่านั้นแหละ
เบิ่งข้อสองเด้อ ถึกแล้วเออ หัวกัน
หาแล้ว
หาเบิ่งก่อนเจ้าเลย ยันลืมไว้ ออกมาเบิ่งจะหาเบิ่งแถวนั้นละ
นี่ยัง
นัว
นัว
แม่
เจ้าปลาใช่ไหม
ปะว่าจ้ะ
นี่บ่ เจ้าของปลาเจ้าตู่ไปยังปุดดาบุญลังเจ้าเนี่ย
ลองมือหาเบิ่งก่อน
ซื้อใหม่
อ๋อซื้อใหม่ละย่า
ซื้อใหม่ก็ยากแล้ว
ซื้อใหม่ละย่า
แล้วเฮ็ดเรียกแรกกันหา
มากินแล้ว
หายัง
เป็นนัว โอ้ เคยได้อยู่ไร มากูน่ะตัวขาวๆนี่มันคาบมือให้โลไรเป็นนัวแพ็คปลาแดกเนาะมาเป็นพุกโลด เคยได้กิน
มันรู้จักขนาดเนาะพระเจ้าผมมีเงินชื่อเนาะทำให้เลย
สบาย เมื่อนั้นคาบยาซองยาแดงนี่ซองหนึ่งมาโอ้โหโอ้โห
โอ้คูณให้เนาะสนะ
เบิ่งบ่บ่ได้แก้จังนี้เออมึงโหจักกูมีเนาะ สูบเลยนะ คุณได้มาตอนนั้นแน่นอนนะ
เบิ่งเบิ่งแขกคือจับได้นี่
มันเป็นยังไงนะ
ไข่ไปน้ำเฮา
ว่า
เอ้าความพันบัดอยู่แล้วมันชาวงามอยู่ดีๆแม่ว่าให้สิจักว่าเพิ่นจะไปนำ
เราทางไหนตัวนี้ เรียนมาได้ไง
จับคู่มันว่า เออสั่งนั่นเนาะแต่คือเนาะเราเอาคือมาประกอบขางมาประกอบบ่ได้ขีดบ่คือนะ
มันเก่ามัน
อ่า
สาวก่อนเนาะ
เอ๊ะ
ก็ได้
เพราะว่ามันมันของ
โอเคพี่น้อยเนาะก็ตอนนี้ก็ได้ ยกเสาขึ้นแล้วพี่น้อย
ออกแล้วข้างนั้นน่ะสร้าง
อ่ามื้อนี้นี่มา ยกเสาเฮือน
โดย
ให้นางเทืองเนาะ
โดย
มันแบบ คันเว้าญาติพี่น้องกับแม่นและลูกมะแง้วเขาเป็นญาติพี่น้องเขาเบิด
โดยโดย
แต่ว่า <coughs> คือแนวนี้เนาะมันมีความจำเป็น
จะเป็นแล้วเนาะพ่อ
ที่มาซอยกัน
โดยโดยโดย
ซอยกันโดยบ่มี อ่ากินจ้าง การเฮือนมันอาศัยอ้ายน้อง
โดย
เพื่อนสนิทมิตรสหายเนาะข้าพเจ้าเพชรสวรรค์เนาะ
โดย โดย โดย
เอ่อในบ้านบ้านโนนมะแงว
โดย
และเห็นใส่ความจำเป็นว่าบ้านเฮายังมี คนทุกข์ที่ว่ามัน มันถูกอีหลี
โดยโดยโดย
ถูกอีหลีจังว่า มาซอยกัน
โดย
เพื่อน ถูกจนบ่มีบ่อนอยู่
โดย
บ่อนเซา อ่าลูกเต้าสี่หาคนเนาะจังซั่น
โดยโดย
ถามว่า เอฟ ซี ของบ่าวยังก็
บ่าวเก้าสู้ชีวิต
บ่าวเก้าสู้ชีวิต
โดย
และเห็นนี้ คือแหละ หลังจากเฮือนได้แล้วในมันก็ยังมีความจำเป็นหนึ่ง เอ่อ น้ำ
น้ำโอ้ยังน้ำบาดาลยังบ่มี
น้ำเนาะ
โดย
อ่าหนึ่งน้ำ ก็ มันเป็นอ่า วัตถุจำเป็น
โดยโดยแม่นแล้ว
ถ้าคนเฮามันบ่มีน้ำมันก็อยู่บ่ได้
แม่นขาดน้ำขาดฟืนขาดไฟโดย
ไฟเนาะอ่าไฟสิเป็นไฟแบบใดก็ได้ขอเพียงแต่มันมี
อืม
แล้วก็สามแล้วก็ น้ำนะก็มันต้องมีห้องน้ำ
แม่น
เพราะว่าปัจจุบันนี่มันบ่มีแล้วบอลสิไปทายซาซายนะ
แม่นแม่นแล้ว
อ่า
อ่า
มันก็ต้องมี
บ่คือเมื่อก่อนเนาะพ่อเนาะ
ห้องน้ำ
โดย ห้องน้ำแล้วก็ฟืนไฟ
ฟืนไฟ
พี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำ น้ำไฟ
โดย
เนาะสามปัจจัยนี้ถือว่าเฮ็ดให้คนเฮาดำรง เอ่อชีวิตอยู่ในสังคมได้เนาะถ้าว่ามันขาด
โดย
สิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละก็ถือว่าสิบ่ได้แล้ว
อืม
และอยากฝากในนี้อยากขอความช่วยเหลือนำอัน
เอฟ ซี
เอฟ ซี หรือผู้
อ่าผู้ใหญ่โดยโดย
ใจบุญ ใจบุญเนาะ
พี่น้องเอ้ย
อยากช่วยเหลือ เนาะ ให้ผ่านมาทางช่องบ่าวเก้าสู่ชีวิตนี้
โดยโดย
อันนี้คือความเป็นจริงอยู่ในสังคมเฮาแต่ว่ามันยังหากันบ่เห็นย้อนหยัง ย้อนว่าสังคมยังมีโตต่ำโตสูง
โดยโดย
โตต่ำเฮาอาจจะแนมบ่เห็นแต่ว่าเฮาก็พยายามแนมหาโตต่ำเอาขึ้นมาให้มันสูงสำคัญอยู่กับสังคม
โดย
เพราะว่าการดำเนินชีวิตมันต้องสู่ต่อไปหนึ่งน่ะแม่น ลูก เนาะลูกเล่าก็หาคนยังเด็กน้อยเนาะอยู่น้ำ นอนอยู่ในข้างเตาถ่านเตาหยังไงถือว่าข้าพเจ้าผู้เป็นในบ้านนี่หับบ่ได้
โดยโดย
จึงได้พากันอ้ายน้องนี่ ชวนกันแล้วมาปลูกเฮือนให้เรา
โดยมาซอยกัน
ซอยกัน
โดย มนุษย์คนเฮากะ
มนุษย์
มีหยังก็ซอยคนซอยกันพี่น้องเอ้ย
เอ่อก็เฮาสิทำบุญ อยู่ในวัดในว่าหรือว่าในศีลในธรรมก็ดี หรือว่าทำบุญอะไรก็ดี เฮาแหละในนาม อ่าอันนี้
เป็นผู้ใหญ่บ้านโดยโดย
ส่วนตัวนี้ อยากให้มาทำบุญกับคนที่ว่ามันบ่มีโอกาสคนด้อยโอกาสในสังคม
โดยโดย
การกินการอยู่การนอนก็ยังบ่ คันเว้าแล้วมันก็ยังยังหนักหนาสากันอยู่
โดย
เนาะยังบ่มีที่อยู่ที่นอนที่ทำมาหากินนั่นแบบสมบูรณ์เนาะ จังซั่นแหละอยากขอความวิงวอนนำพี่น้อง หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายบ่ว่าอยู่ในหรือต่างประเทศนั้น
โดย
โดยผ่านสองทางของบ่าวเก้านี้
โดย
อยากให้ช่วยเหลือครอบครัวนี่แน่
โดย
ถือว่ามันมันแย่เนาะ
โดย
จังซั่นแหละข้าพเจ้าแนะนำนายบ้านดงบางแงวเลย ก็สิเบิดเท่านี้มีแต่สิเฮ็ดเวียกต่อ
โดยโดยอ่ะสบายดีพอ <laughs> เพิ่นก็มาเอาเว้ากับเอ่อ กับบ่าวเก้าพี่น้องเนาะก็ ถือว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นนายบ้านอ่าเป็น หลักพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ว่าว่าตามความเป็นจริงที่ว่าสาวเทียงนี่คือว่า ทุกข์ยากอะไรพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาขอจาก เอฟ ซี ผู้ใจบุญหรือว่าอ่าผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอ่ะตอนนี้ก็ทั้งอ่าทีมงานเฮาก็เพิ่นก็ยกเสาหงเสาเฮือนกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะไปเบิ่งผสมกันพี่น้อง
เสาใหญ่
อ้าวคือค้างมาเลยแม่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน เอาไปไปทางนี้ เนี่ย
แม่นละ พูดอยู่พูดพูดบ่
โอ้ยบ่ได้นักปานใดลูกเอ้ยสุกอะ
อย่า อย่า
โอ้นักปานใด
มันก็ธรรมดาแล้วซ้ำนี่ ดูสิหาย่อเบากว่านี่ไปเป่างิ้วดิ
มามาเสานั่นบ่
ใช่ฮะ
เสาได้ป่ะนี่เสานั่นได้เสานั่น
เสาหนึ่ง
ตัวไหนขู่มันน่ะ
เสานี้มั้ย
เออตัวนั้นแม่นอ่ะนี่เสาแห้งเสาฟันนี่ฮะแม่นอ่ะตัวนั้นมีไผ่นี่ฮะ
เออตัวนั้นมาจาก
ถือกันแล้ว เออสองคนเขาก็ได้
โอ้ยเฮาขึ้นแฮกได้แล้วผู้เดียวเฮา เสาเลย ไก่ผู้เดียวเฮาเลย
วางดู
แม่บ่ถือ
บ่ถึก
เราขาเสา
นี่เสาต้นนี่นะ
เอามานี่นี่นี่
เสานี่วะ
เออมาลูก
ไม่ยังเราไม่เชื่อ
เออตัวนั้น
เกิดผมจับ
เออโอเค ได้เออได้ได้ตัวนี้ได้ถึงแล้ว
ปั๊บ
ถึงแล้ว ไงขึ้น
เออง่ายมาก
เออได้แล้วเลิกมาดิ ตามเบิ่งอะนะว่าในตาน่ะครับมัน
เอามาครับพี่ทานนะสนับสนุน
มันตาผู้เฒ่าเนาะมันคือได้ตา
ครับพี่
เนี่ย
วางระวังตะปูเด้ออ่า วาง บึ้ม
เออนี่แหละ
ขางบ่เนี่ยนะ
ฮะ นางเครื่องบ่
โดย
คือนางเครื่องใน
โดย
เขาไปเบิ่งสภาพตัวจริงของครอบครัวเราแล้วก็ นักหั่นแหละ
โดย
นักนักเนาะ อันนี้ YouTube บ่
โดย
ช่องหยัง
บ่าวน้องใจดี Channel
อ๋อบ่น้องใจดี Channel บ่
โดย
เออ อ่าบัดนี้คือในนี้เนาะฝากช่องบ่น้องใจดี Channel เนาะ
โดย
ข้าพเจ้าเพชรสว่างอ้วนพิลาไลเนาะ
โดย
ในบ้านบ้านตะบกแอว คือเคสนี่ล่ะ บ่มีบ่อนอยู่
ต่อแทกแทกก้อนเนี่ยมัน
โดย
บ่มีบ่อนอยู่
สั่นยาวข้างเลย
เนาะ
พอดีกันนะ
นี่แก้ไข
บ่มีบ่อนอยู่แหละม้างเฮือนซ่านม่านอยู่ในดินข้าพเจ้านี่แหละข้าพเจ้าก็
เออจับเบิ่งก่อนแทกเบิ่งก่อน
บ่จักแนวเฮ็ด
โดย
ตอบว่ามันสิเหลือหลายสุดไหนสุดหนึ่ง
คันสิบ่ให้อยู่
งามให้เพิ่น
ก็
เด้ก็เตาะใส่นั่นเด้
เบิ่งก็คือ คนเนาะ
โดย
มนุษย์นำกัน
โดย
ได้บ่สี่เมตรอ่ะ
พี่สี่เมตร
แล้วหลังจากม้างเฮือนมาแล้วล่ะเฮาตามตามเฮาสืบเบิ่งแล้วบ่มีเงินบ่มีคำสิมาย่อเฮือน
เออได้ได้ได้
โดย
แล้วคือบ่ตอกสิคือเก่าหัน
ข้าพเจ้าก็เลยวางแผน
มันง่าย
นัดเอาอ้ายน้องเนี่ยมาย่อเฮือนให้เราซะ
โดย
จักหน่อยฝนเดือนสามลงมาแล้วหมดสิจึงลูกเรา
แม่น โดย
เนาะ เพราะว่าคนเฮาแหละมันสิ คนบ่มีตัวช่วยแล้วก็บ่ได้
โดย
ภาษาเหือแห้งลูกเต้าก็หลายคน เนาะ
โดย
แต่บัดนี้ อะเขาจะก็ตัดสินใจเอามื้อนี้เพราะว่าแต่ละมื้อมันก็มีเวียกอยู่เพราะว่านั้นแต่ว่า
เออพอดีได้เวลาเลย
มอบให้
ตอกรถ
นำกันมาใครมีใจศรัทธา
ได้ได้นี่
สี่สิบไม้
เออ
ซอยเหลือบ่ได้บังคับกันหากันมาว่านกันมา
ว่านะ
ไปเลย
เนาะ
แท้
โดยข้าพเจ้านี่แหละ
แต่ทางในบ้านวาดมาเลยเนาะ
ว่านมาเลย
โดย
บ่ได้จ้างบ่ได้ว่านอันนี้เอาแบบสมัครใจ
โดย
เออนี่ฮัน
ว่ามาซอยกันนาวาน
โดย
เฮ็ดให้มันได้อยู่ให้มันแล้วมื้อนี้เอาซ้ำได้ขึ้นอยู่
โดย
เพื่อหยังเพื่อลูกของเราสี่ห้าคนเนาะสี่ห้าคน
โย
เนาะ
บ้าบ้ามันก็จับกันแล้ว
วันนี้อากาศก็หนาวคันหมดหนาวแล้วผัดสิฝนลงมา
แม่นกำลัง
อันนี้เจ็ด
สามเนาะ
นี่
สิบ
คนสามมา
นั่นก็เข้าใจแล้วจากมันได้ตัวนี้
แน่
อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับที่นี้ทางวาเก้าขอเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ทางวาเก้าฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วก็ยังมี สอง น้ำเนาะ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางวาเก้าคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถ้าว่าทางวาเก้าว่าผิดพลาดประการใดทางวาเก้าต้องกราบขอโทษและขออภัยน้ำพีน้องกันเบิดกับสุขูสู่คนเบิดกับสมองสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สามแล้วมัน ขาดเสาอย่าง แต่ว่าเฮือนนี่นะ จะขาดอยู่แต่ว่ามัน
โดยก็ทางวาเก้าก็ตอนนี้ก็สิได้เฮ็ดเวียกอ่าสะดวกสบายพี่น้องเนาะก็ทางมาซอยทางสาวเทียงวันนี้พี่น้องเอ้ย
อ่าแล้วหนึ่งแล้วมัน น้ำสองแล้วไฟ
ก็ทางนายบ้านเพิ่นก็หา อ่าหาบ้านหาเมืองมาซอยกันพี่น้องเนาะ
แล้วมันหมด
แม่น
มันเดินเดินบ่เดินเดิน
อ่าทางมาก็ขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามา
ได้ยินบ่นะ
รับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบระบบขามโฆษณาขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสุขคู่สู่คน
ทาง ได้แล้ว คันว่าสิพอซอยกันได้คนละ
เบิดกันสุหม่องสุบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พัน สองพันกีบห้าพันคนละห้าบาทสิบบาท
โดยถ้า ก่อนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าก็ขอกล่าวคำว่า
อยากให้มาซอยแน่
สบายดีพี่น้องสบายดี
ก็สงสารเมตตา